ปลายประสาท
ปลายประสาทอักเสบ
เป็น อักเสบ เฮาย่างไปไหนบ่ค่อยได้ ตอนแรกกับมันก็ เฮาย่างไปไหนบ่ค่อยได้ดีนะ
อืมมัน
แบบว่าเฮาสิ ย่างไปสมมุติว่าเฮาสิไปจัง วัดจังเสีย
อืม
เฮาไปบ่ฮอดแบบว่าเฮาต้องนั่งหลายเที่ยค่อยสิฮอด
อืมเดินเดินไป
มันเดินไปมันพอตอนมันตึงขาแล้วมันก้าวขาบ่ออก
เออแล้วพ่อเป็นมาโดนปานใด
7 ปีหรือมั้ง
แกปวดแกแล้วแกก็ปวดขาแกก็บอก ปวดหลังนี่นะปวดเอวนี่นะลุงไปหาขาขาแกชาแล้วแกจะยืนบ่ได้เลย โอ้เป็นอาการหนักแกก็ปวดอย่างรุนแรงแกไปไหนบ่ได้เลยทีแกบ่อยากเดินแกบ่อยากแกก็ปวดแกก็ว่าแกปวดเงี้ย แกบ่ร้องดอกแต่ว่าแกก็ว่าแกปวดไอ้แม่นี่ก็ด่าแกนะว่าที่ปวดอะไรนักหนา
ใช้ชีวิตลำบากว่ามันเป็นไงครับ
มันก็เฮาสิไปไหนเฮาก็อยากยากนะ
มันก็คือเป็นสิ่งก็คือปวดน้ำขา
มันซ่า
ชาจนเดินบ่ได้เลย
เดินมาได้เลยแหละ
วันนี้น้ำมือน้ำอย่างใดครับเป็นบ่
เป็นกำบ่ได้ถ้ามันตึง
มันตึง
มันจะเก็บในคอมือก็มาเอาตัวนี้มาให้กินนั่นแหละ
ครับ
อันนี้จากใจเลยนะว่าจากที่แบบด้วยความที่เป็นลูกอ่ะพ่อมีอาการแบบปวดจากอาการที่แบบหนักๆอ่ะ แล้วพ่อมีอาการแบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอ่ะ มันรู้สึกว่าวันนี้เราโชคดีแล้ว ที่เราได้มีสารอาหารตัวนี้ให้พ่อ
อันนี้ล่ะกินมากกันไข้มากนี่ล่ะ
อืม
บ่เป็นหยังจักเที่ยนี่
เหรอกินไปโดนมาไหนครับ
มัน สองกระปุกก็แล้วจะกระโดนเติบอยู่ดอกมันก็ค่ายแบบว่าเฮาสิไปไหนเฮาก็คล่องอยู่
เดินได้
มันบ่อืด
เดินได้เลยเหรอ
เดินได้แบบว่า รองเท้าเฮาก็สิใส่จังซี่เฮาก็ใส่ได้ง่ายนะมันแบบว่าก็คือ
อ อ๋อ กี่สวมรองเท้าบ่รู้เรื่องเพราะมันซา
มันบ่รู้เรื่องมันซ่า
แล้วเดี๋ยวนี้พ่อเดินได้ไกลบ่
ได้
ซาบ่ตอนนี้ซาบ่
บ่ซ่าหรอก
บ่ซาเลย
ก็ดีมากนี่เนี่ยย่างธรรมดาย่างจากบ้านมานี่บ่ได้เด้
เหรอ
ต้องนั่งก่อนเด้อค่อยสิมาอย่างฮอดนี่
อืมก็คือสรุปว่าคุณพ่อเนี่ย กินไปสุดหนึ่ง
กินตามนั่นแหละ
ก็คือหมดคู่นั่นน่ะก็คือดีขึ้นเลย
ดี
จนเท่าปัจจุบันนี้นะ
เท่าทุกมือนี่แหละ
บ่เป็นเลยบ่ปวดบ่ซาบ่หยังน้ำขอกมือกับกำได้
บ่เป็น หยัง กำได้
คือว่าให้พ่อเนี่ยฝากให้กำลังใจคน
โอ้ ก็อยากให้มาลองเบิ่งตัวนี้บ่ที่พ่อกินมานะ
ครับ
ถือว่าดีนะ
ดีใจ <laughs> ดีใจแล้วแกทำงานได้เนาะแกเด็ดเดินบททรมานหรอกแกเวลาแกไปไหนแกไปสวนไป นาไปฉีดยาพักแบบนี้แกกันเดินได้ตลอดแกบ่ได้นั่งไง
โอเคนะครับก็เมื่อสักครู่เราก็ได้ฟังเรื่องราวที่คุณพ่อแบ่งปันไปแล้วนะครับสำหรับท่านใดเนี่ยที่มีอาการเป็นเหมือนที่คุณพ่อเป็นนะครับก็คือเป็นเรื่องราวของเป็นกระดูกทับเส้นนะครับเป็นเส้นประสาทอักเสบนะครับหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับโรคข้อต่ออักเสบต่างๆนานานะครับตอนนี้เนี่ยผู้คนที่เป็นโรคแบบนี้นะครับคือทรมานมากบางคนคือสูญเสียการใช้ชีวิตไปเลยนะครับใครก็ตามแต่ที่เราเป็นเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คนที่เรารักเป็นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใครนะครับที่มีอาการแบบนี้อยู่นะครับอยากจะได้รับคำปรึกษาก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพ่อโยธินมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้พ่อพาผมเดินชมสวนนิดนึงได้ไหมครับ
ครับสวัสดีครับ ได้
ไปดูว่าเดินแข็งแรงแค่ไหนเนาะ